ในประเทศเลยเนี่ย
เอ่อ ใช่มีอีเวนต์ล่าสุดไป แต่ไม่ไม่ได้มีพี่นักข่าว
เออ
ก็เลยไม่ได้สัม
เออ
ครับผมใช่แล้วช่วงนี้ก็บินบ่อยด้วย แล้วก็อยู่ต่างประเทศบ่อย
เออนั่นแหละประเด็นสำคัญ
ครับผมแล้วก็ทำงาน ทำงานรับบ่อย
อืมงานรับบ่อยมีมีงานรับด้วย
ใช่ครับผม มีงานรับก็พวกงานเพลงอะไรพวกนี้แหละครับผมที่มันอาจจะยังบอกไม่ได้ตอนนี้
เออ แต่ก้าวเองก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมเป็นงานแฟนมีต
อ่าใช่ครับผมเพิ่งกลับไปงานเทศกาลหน้าร้อนของประเทศญี่ปุ่นมาเทศกาลดอกไม้ไฟครับ
เป็นไงบ้างกับการไปญี่ปุ่นครั้งนี้กับเราไปบ่อยมาก
ดีครับ happy มาก happy มากคือพี่ๆทุกคนก็คือให้การตอบรับดีอยู่แล้วพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นดีอยู่แล้วพี่ชันซองที่เรามีโอกาสได้ไปขึ้น stage ร่วมกันก็ดีใจมาก
เออ
happy มากพี่เขาน่ารักมากครับผมทุกอย่าง happy มาก
อย่างอย่างปีนี้มีโอกาสไปกี่เมืองอะที่ไปที่ญี่ปุ่นครั้งนี้
เออรอบนี้เมืองเดียว
ไปเมืองเดียว
รอบนี้โตเกียวอย่างเดียว
ที่โตเกียวที่เดียวที่
ใช่แต่ว่าแต่ว่าหลายฮอครับ
เออหลายชั่วโมง
ใช่ครับผมก็อย่างวันที่สิบเอ้ยใช่ไหมสิบเราผมเล่นสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่าฮะ
วันที่สิบผมก็เล่นที่เอ่อผมจำชื่อสนามไม่ได้แต่เป็นสนามเหมือนเป็นสนามเบสบอลหรือสนามบอลสักอย่างหนึ่งและที่สองเป็น
อ่า
เอ่อเป็นเหมือนงาน festival ครับผมส่วนวันที่สามเป็น feel งาน fan meet แล้วกัน
เออ
ใช่ก็จัดใน hall อะไรอย่างเงี้ยก็สามที่
เอองานรูปแบบงานมันก็หลากหลายมากเลยนะเหมือนไม่ซ้ำกันเลย
ใช่ครับ แล้วฐานพี่ๆหลายๆคนสำหรับงานเทศกาลดอกไม้ไฟเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ใช่แฟนคลับเรา
อ่า
ด้วยครับเพราะว่าพี่ๆหลายคนเขาก็ซื้อบัตรเข้าไปเพื่อไปดูดอกไม้ไฟกัน
อ่าฮะ
ใช่เราก็จะค่อนข้างเกรงนิดนึงแต่ก็ดีเราก็จะได้เอาเพลงของเราเนี่ยไปให้ติดหูพี่ๆเขาบ้าง อะไร
ได้ได้ยินเสียงเชียร์ไหมฮะ
ได้ยินครับได้ยินน่ารักน่ารักคือพี่ๆเขาไปรอเชียร์กันแบบเร็วมากแบบดอกไม้ไฟเริ่มทุ่มหนึ่งมาครับแต่พี่เขาไปรอเชียร์เราตั้งแต่แบบสามโมงสี่โมงอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
งั้นก็ถ้ามีโอกาสได้ดูดอกไม้ไฟด้วยสิ
ใช่ครับก็มีโอกาสได้ดูด้วย
เออบรรยากาศเป็นไงฮะกับเทศกาลดอกไม้ไฟที่มันสำคัญมาก
ดีครับดีคือมันเราเราไม่เคยได้ดูไงครับผมแล้วเขาเล่นใหญ่แบบเทศกาลก็คือเทศกาลจริงๆครับยิงพลุชั่วโมงหนึ่งอะไรครับเราก็นั่งดูพลุไปเลยชั่วโมงหนึ่ง
เออ ชั่วโมงนึงเลยเหรอ
ชั่วโมงหนึ่งครับ
จริงๆมีโอกาสได้เที่ยวพักผ่อนไหมครับกับการญี่ปุ่นครั้งนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นการแวะมากกว่าแล้วนะครับผมก็จะมีแวะไปเที่ยวแบบ hang out บ้างหรือว่าดูพลุบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆแบบแซมๆช่วงเวลาที่ว่าง
อืม
หลังจากทำงานครับผม
มีโอกาสได้ช้อปปิ้งไหมครับ
มีครับมีก็เหมือนกันนั่นแหละครับผมก็ช้อปปิ้งเสร็จก็เดินไป
จริงเหรอ
hang out เดินไปกินข้าวอะไรกันต่อ
ครับวันนี้ส่วนใหญ่ซื้ออะไรกลับมาติดไม้ติดมือกลับมา
เสื้อผ้าครับเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยแล้วแหละครับเดี๋ยวนี้เอาจริงๆเพราะว่าเราไปบ่อย
อ่า
<laughs> ช่วงแรกๆก็อาจจะมีติดไม้ติดมือกลับมาบ้างแต่พอช่วงหลังๆเนี้ยเราก็อาจจะได้กลับมาแบบสักตัวหนึ่งสองตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เกินนี้
ไม่ได้ซื้อเยอะ
ใช่ครับเหมือนไปบ่อย
แต่เดี๋ยวก็จะไปฮ่องกงอีก
ใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สิพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้วเหรอพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้แล้วไปอีกแล้วครับผมก็ไม่ได้อยู่ไทยอีกแล้วผมไปงาน fan meeting ที่ฮ่องกงครับ
ไปฮ่องกงครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยกับงาน fan meet ที่กับ
สองครับสองครับครั้งที่สองแล้ว
เป็นไงบ้างฮะกับจะต้องการกับการเตรียม
ครั้งแรกครั้งแรกดีครั้งแรกดี happy มากเหมือนเดิมเลยครับผมทุกคนน่ารักให้การตอบรับดี คอยเชียร์ตลอดครับผมแต่ครั้งนี้ก็หวังว่าจะเป็นแบบครั้งแรก
เขา boost boost energy เราตลอดเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับผมเขา เขาคงกลัวกลัวเราเบื่อกลัวหรือกลัวเราแบบเก่งมั้งครับ
เออเออ
ใช่เขาก็แบบคอยเชียร์คอยอะไรเราบนเวที
แล้วครั้งนี้เราเตรียมอะไรเป็นพิเศษให้เขา
ก็จริงๆจริงๆมีเตรียมแต่ไม่ทัน
ฮะ
ไม่ทันเนาะ ลิขสิทธิ์ไม่ทัน
อ๋อ
ใช่ครับจริงๆมีเตรียมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เออเออ
ลิขสิทธิ์ไม่ทันนะ
เออ กาดกาดจะไปร้องกี่เพลงวันนี้
อ่าประมาณ ห้าถึงหกเพลงแล้วกันก็ประมาณ fan meeting เหมือนหลายๆประเทศนั่นแหละครับ
โอ้เยอะนะเนี่ย เออ เพราะปกติ fan meeting ก็มันเขาไม่ร้องเพลงเยอะขนาดนี้
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น talk อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเรา
เออใช่
talk ไม่เก่ง
เออ
<laughs> ก็เลยเออเพิ่มเพลงเข้าไปแล้วกัน
เออ
ครับ
แต่แต่มันก็มีการเล่นเกมเล่นอะไรกับแฟนคลับที่ถ้าเป็นงาน
ใช่ใช่ใช่ก็จะมี
fan meeting
interact กันระหว่างเอ่อตัวศิลปินกับตัวแฟนคลับก็ดีครับผมก็เราไม่ค่อยได้มาเล่นเกมอะไรอย่างนี้กับพี่ๆ inter fan อยู่แล้วด้วยไงครับผมพอมีโอกาสได้ไปก็เออไปทำกิจกรรมร่วมกันหน่อย
เวลาเวลาไปไป fan meet ต่างประเทศอย่างเงี้ยเวลาเกมบนเวทีแล้วเข้ามาเล่นมันคล้ายๆบ้านเราไหมครับหรือว่าแตกต่าง
อืมผมว่าเขาจะมีความเขินมากกว่านะครับ
อืม
อาจจะด้วยความที่เราเราเป็นต่างชาติสำหรับเขาไงครับก็เหมือนกับ feel feel เหมือนไอดอลเกาหลีมาไทยแล้วแบบคนไทยมีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นเกมเนี้ยก็อาจจะมีความเขินมากกว่าแบบคนเกาหลีเล่นด้วยกันเอง
อ่าฮะ แต่งานก็ไม่ไม่งานของเราก็คือต่อเนื่องมากเลยนะไม่แทบไม่มีวันหยุดเลยนะถ้าไล่ดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ครับผมก็
แล้ว พอกลับมา
ก็ ใช่ครับกลับมาก็คอนเสิร์ตแฟน
ก็มี เทวพงศ์
fan con ต่อเลย
เออ
เอาเวลาไหนซ้อมเนี่ย
เอออันนั้นแหละที่จะถ่ายมันมีเวลาซ้อมไหมกับเพื่อนๆเนี่ยกับการเวทีคอนเสิร์ต
ก็จริงๆเราก็ไปไปเอาเขาเรียกไปไปรับไปรับสารมาแล้วแล้วกันไปรับสารไปรับ
เออ
blocking ของโชว์ของเรามาเกือบจะทั้งหมดแล้วแหละก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่โชว์หรอกเราก็แค่อาจจะต้องดูเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าเราจะได้เป๊ะเราจะได้เป๊ะไงครับ
เออ
อยากอยากให้เมาแก๊งเราชื่อแก๊งอะไรนะกัน แก๊งอ่อม
อ้อมทารก ใช่
มาจากไหนอ่ะใจฉายาเนี้ย
ยะตั้งมาน่าจะยะดาตั้ง
ที่ทาง เยอะหนาตัง
ใช่เหมือนกับว่าเขามีอะไรในแก๊งชลาลายหรืออะไรสักอย่างที่มีพี่ก้าวมี
อ่า อ่า
พีคเหรอแล้วก็มีพี่อุ้ม
อืม
สามคนแล้วของเราเป็น เออเป็นมิ้นท์เป็นยาดาแล้วก็เป็นผม
อ่า
แล้วสามคนก็คือไม่ค่อยพูด
อ่าก็เลยเป็นอ่อม
ง่วง
อ๋อ
เขาจะมีอะไรครับมี นะมีเงียบเหรอครับ
อ่า
เงียบง่วง
อ่า
งีบ
อ่า
ไม่เถียง
ไม่เถียง
ใช่แล้วผมแล้วผมได้เป็นงีบด้วยไงผมก็เลยโอเค
อ่า
ดีก็จริงผมก็งีบ
อ่าแล้วแก๊งเราใช้วิธีสื่อสารยังไงถ้าอย่างนั้นเราต่างคนต่างเงียบ
จริงๆก็คุยกันแหละครับผมจริงๆจะให้พวกเรามี energy ก็มีได้แหละแต่แค่ไลฟ์สไตล์เรามันอาจจะแบบดู
เออ
slow life อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันที่ถ้าเรื่องคอนเสิร์ตเทวภูมิเนี่ย เพลงมันจะเป็นยังไงครับเราจะเป็น
โอ้ หลายแนวครับเรียกได้ว่าหลายแนวหลากหลายแนวมากมีทั้งโชว์เดียวก็จะเป็นเหมือน
เออ
represent ความเป็นตัวตนของแต่ละคนเนาะแล้วก็มีโชว์คู่ก็มีโชว์กลุ่ม
อ่าฮะ
ที่ผมพูดไปตะกี้ก็มีโชว์ห้าคนคุณชายก็มีโชว์สิบคนรวมชายหญิงก็มีครับผมเรียกได้ว่าจุใจแน่นอน
เออ เออ blocking กันยังไงก่อน
นั่นสิครับ
<laughs>
ไม่รู้จะขี่คอบนเวทีหรือเปล่า
เออ
ใช่จะมีที่เดินกันหรือเปล่านะ
เออ
เดี๋ยวลองดูกันครับ
เออ
เมื่อวานเรามีแบบมาได้รับรางวัลด้วย
อ๋อใช่ครับผม Lifestyle Asia นะครับผมก็ขอบคุณ Lifestyle Asia มากนะครับผมที่เล็งเห็นให้เราเป็นหนึ่งในไอคอนละกัน ห้าสิบ ไอคอนนะครับผมก็ขอบคุณ Lifestyle Asia มากๆครับผมเป็นเกียรติมากๆจริงๆครับ
รางวัลนี้รางวัลนี้มันเป็นยังไงอะครับ
ก็เหมือนให้กับเอ่ออินฟลูเอนเซอร์หรือว่าไอคอนในแต่ละสาขาละกันก็จะมีหมวด
อ่า
artist ก็มีหมวดเอ่อศิลปินดาราก็มีหมวดสปอร์ตก็มีคือมีหลากหลายหมวดมากเลยครับเมื่อวานเขาก็รวมมาทั้งหมดห้าสิบคน
อ่า
ใช่
ก็แล้วอย่างของครับได้ในหมวดของศิลปินดารา
อ่าเป็นศิลปินดาราครับผมใช่ก็เป็น feel เหมือนอินฟลูเอนเซอร์อะไรราวๆนั้น ใช่ครับ
โอเคต้องถามคุณเลยเรื่อง
อ่าล่าสุดเนี่ยอ่ะเมื่อวานจากงานเมื่อวานเนาะเคมีกับโบเนี่ยเขายังไงแฟนๆก็แบบ
พี่โบเหรอครับ
อ่า
ทำไมครับมีคนจิ้นเนี่ยครับ
เออมีเคมีมีเคมีไกลๆประกาศพี่สาว
อ้าวก็ขอบคุณละกันขอบคุณขอบคุณ
พี่สาว
happy ก็พี่พี่โบก็เป็นพี่ที่น่ารัก น่ารักมากๆคนหนึ่งครับผม happy happy เวลาอยู่ด้วยครับ
เออ โอเคนะถ้าอย่างนั้นอ่ะอ่ะโอเคค่ะครับขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
หน่อยได้ฝากซะหน่อยว่างานเราเยอะแต่ก็ยังรับได้อยู่ยังไง
โอเคได้ครับผมก็ฝากนะครับผม ยังยังยังพอได้ยังรับได้ก็ติดต่อกันมาก่อนนะครับผม
แน่ใจเหรอ
ไม่เลือกงานก็ไม่ยากจน เดี๋ยวเจอกันครับ
ไม่สำลักเลยเนี่ย
ได้ครับ